คุณผู้ชมครับแชมเปี้ยนลีกแบบนี้นี่ผมไม่คิดอะไรมากเลย ผมแค่ตั้งท่าจะดูว่าวิลล่าเตะกับ PSG เนี่ย วิลล่าจะโดนเท่าไหร่ อยากดูมากว่าวิลล่าจะเล่นยังไง ขนาดหงแดงตะแคงฟ้าเนี่ยยังเอาตัวไม่รอดเลยเตะกับ PSG เนี่ย แล้วรูปเกมที่ออกมาก็ไม่ได้ผิดไปจากที่คาดเท่าไหร่เลยครับคุณผู้ชมนั่นก็คือแอสตันวิลล่าเน้นรับเลย อุดทุกอย่าง เน้นสวนอย่างเดียว แล้วก็มาสร้างเซอร์ไพรส์ได้นิดนึงก็คือลูกทำประตูขึ้นนำเป็นการเล่นโต้กลับที่ฉับพลันมากเร้าใจ แต่ก็นั่นแหละครับ จนแล้วจนรอดครับ เจอพี่กุยช่ายฮะไม่รู้ว่าชื่อเฮียอะไรอ่านยากชิบหายไอตัวที่เล่นริมเส้นน่ะไอที่หน้าเหมือนอาดัมลาลาน่าไอเฮียนี่แม่งเก่งชิบหายเลยเลี้ยงมาตัดยิงตัดยิงโอ้แม่งยิงอยู่ตลอดเลยอ่ะแถมทดเจ็บยังมาโดนอีกดอกหนึ่งกลายเป็น 3-1 โอวิลล่างานหนักชิบหายแล้วอูไนกู ทำไปทำมาเนี่ยแชมเปี้ยนลีกแบบไม่มี away goal เนี่ย มันทำให้เสน่ห์ของบอลเลก2ไม่มันหรือเปล่า ผมก็เริ่มคิดเหมือนกันนะคุณผู้ชมเหมือนพอเลกแรกสกอร์มันขาด มันก็เหมือนจะจบไปเลยอ่ะมันไม่มีความหวัง away goal มาช่วยในนัดที่2เลยอ่ะ